สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม Line Rangers นะครับ เลือกเกม Line Rangers ตัดไปตอนเริ่มเลยละกันนะ มานะครับ รับแต่ของ ตัว เริ่มแล้ว ชู่ มา ไป กินเหล็ก จะมาเนี่ย เดี๋ยวผมเล่นในนี้ดูนะครับ เลย อย่าบัก อย่าบัก เกม ดูสิครับ เย้ผ่านได้แล้วครับ ได้เท่าไหร่ อะไรเสียง ต้น กับลาด ครับมีการเล่นบูมาด้วย มากี่ล้านกัน45ถ่ายรูป ใช้ PVP แล้วกัน728ครับ เราจะเห็น ในรอบหนึ่งนะครับ แก่นตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กๆ เข้ามาครับ แล้วเกิดไป โกก้า เรียกเกม เรา อัดไปอัดไป เคยขึ้นสูงสุดก็แพลตินัม 2นะ เฮ้ย เอาดิเกอร์ออกกิ้วเฮ้ย โคตรจริง นะครับ นะครับตอนนี้ มา ผมเคยขึ้นแล้วนะครับ มา นี่มีคนที่ผมไปเริ่มดูครับ โอ้โคตรโหด ตีกระลัว เอามันน่าจะใส่นะครับ ป้อมนี่ มันก็เลือดเยอะอยู่แต่ไม่ครับผมเลือด7 ล้าน มอริรันเลือดเยอะไหมโอ้โห4 ล้านโคตรเยอะ ตรงไหนวะ มาดูกันว่าเขาแพ้ผมเพราะอะไร นะครับ มาเพื่อกระเรียมเมา และคือ ตัวผม ตายหมด มันชนะได้ไงอ๋อชนะเพราะเจม แล้วต่อไปเล่นอะไรดีครับ ไม่รู้จะเล่นอะไรกันนะครับ แต่ตัว เรือยูนิคอร์น ไม่ต้องรู้นะอ๋อ อย่ากันมามั่วละ ไอ้ก็ นี่ดูกบผมโคตรเยอะ น่าไปจอง ดูกบไปดำใช่ไหมจะออกแค่ มันก็มีแค่3.9 ล้านนะครับ กบ7ดาวมี4ตัวพร้อมอัพตัวใหม่ มีหนึ่ง สี่ กบมีรูปที่ กบ8ดาวแล้วเดี๋ยวให้ดู แป๊บนึงนะ เนี่ยครับรูปนี้ครับนี่กบ8ดาว ครับ ชึบชึบ นี่ก็เลยแค่นี้จากการอะไรนี่มาครับ เล่นนาน ไปสเต็ปพิเศษดีกว่า หลายคนบอกว่าด่านนี้มันยาก แต่ผมเล่นชนะทุกครั้ง จะเล่นด่าน ที่มันยากๆด่านนี้แล้วกัน ให้ไปต่อเนื้อครับ ดูว่าตัวผมไปตกชนะเลยครับ บาร์เกอร์ผม โคตรโชด ลง ดูดูดู เดี๋ยวไป แล้ว ตายหมด เขาต้องตายหมดไปเลย ก็แบบเกือบชุบชุบ เกมไปเลยนี่แล้วก็ทีมบี ทีมเอปล่อยให้ ตกไปแล้ว นี่เงินบวกอะไรโอ้โหกับ โอ้นี่เงิน4 ล้านแล้วนะครับเห็นไหม ครับ ตีกิเลสโชว์อีกสักรอบ ยอมเสียเพชร ไม่เหรอ อันนี้ครับจบคลิปเพียงนี้ก็ได้